นักเรียนสายมูห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าจะมาแชร์ว่าสถานที่ไหนที่เคยไปขอพรก่อนที่จะสอบแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อหลายๆปีที่แล้วก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเพื่อที่จะยื่นทุน ErasmusMundus นะคะ และทีนี้ก็มีคนถามมาว่า ได้ไปไหว้พระขอพรที่ไหนหรือเปล่า แบบสายมูอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยจะมาเหมือนแชร์ประสบการณ์ว่า เท่าที่จำความได้เนาะว่าเราก็เคยเหมือนไปขอพรจากสถานที่เหล่านี้ แต่ก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะแบบเหมือน เราก็ไม่ได้เป็นคนสายมูอะไรขนาดนั้น แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะแบบเหมือนความการที่เราจะประสบความสำเร็จได้อะส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะมันคือผลของการกระทำของเรา อาจจะแบบโอเคขึ้นอยู่กับดวงนิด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 หน่อยหน่อยแต่ว่าก็หลักๆก็อยากให้ไปโฟกัสหรือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเนาะ โอเค ที่จำได้ว่าที่เคยไปอ่ะ เคยไปหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่ คือแบบเหมือนตอนนั้นอะไปเที่ยว แล้วทีนี้ ก็ไปขอพร เอาจริงๆก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบคนที่ไปขอพรที่หลวงพ่อทันใจเขาไปขอเรื่องอะไรกัน แต่ตอนนั้นอะคือเราไปขอเรื่องแบบขอให้ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ทีนี้ปีนั้นอะคือไปเที่ยวปีนั้นขอพรปีนั้น แต่ผลปีนั้นออกมาคือไม่ได้นะ แล้วทีนี้พอปีถัดมายื่นใหม่ แล้วก็ได้ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นผลจากการขอพรจากปีแรกหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งคืออันนี้แม่พาไปเป็นศาลเจ้ากวนอูที่เยาวราช แม่รู้ได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็ ต้องถวายอะไรหรืออะไรยังไง คือตอนนั้นคือพูดจริงคือไม่รู้เลย คือแม่พาไป แล้วแม่ก็เตรียมของทุกอย่าง เราก็แค่แบบเหมือนไปขอพร แล้วก็ไหว้ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินที่เยาวราช <laughs> จบ แค่นั้น แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อสำริดแห่งวัดไผ่เงินโชตินาราม ก็คือ เพราะว่ามันใกล้บ้านนะเอาจริงก็คือสะดวก แล้วก็ ไม่รู้ว่าแม่พาไปอีกเช่นกัน ก็คือก็ไปแล้วก็ไปขอพร จริงๆก็แบบเหมือนเป็นที่ที่แบบไปเพื่อที่ไปขอพรหลายๆเรื่องหรือทำบุญอะไรเงี้ยปกติ แต่ทีนี้ ก็ ขอแล้วก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่ก็นั่นแหละก็คือไปขอ ก็เท่าที่จำได้ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ไปไหว้แล้วก็ไปขอพรที่แห่งนี้ อย่างที่บอกนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สั้นๆ ก็หวังว่าจะตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมา ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอให้ได้ทุนอย่างที่อยากได้เนาะ แล้วก็ขอให้ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไป เข้าใจเคยผ่านมาก่อนว่าแบบการรอคอยหรือการผิดหวังคือมันเจ็บปวดแค่ไหนเข้าใจ แต่ว่าก็ขอให้ได้ละกันเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ ขอให้โชคดี แล้วถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เจอกันคลิปหน้า โอเคค่ะ ไปแหละ สวัสดีค่ะ